เท่ากับร้อยละเก้า สรุปแบบสั้นย่อก็คือ เราจ่ายดอกเบี้ยในแต่ละปีในงบประมาณรายจ่ายประจำปี เกือบเท่าร้อยละสิบของรายได้ที่เราหามาได้ ทั้งนี้โดยไม่ต้องบอกว่าในการทำตัวเลขก็มีการตุกติกเล่นกลเพื่อทำให้ตัวเลขที่เป็นรายจ่ายเพื่อการบริหารหนี้ของภาครัฐ ต่ำกว่าความเป็นจริง ตรงนี้ต้องบอกว่า เป็นอันตราย ถ้าหากแนวโน้มยังมีอัตราส่วนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพแล้วก็ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กับผมนายวีระ ธีรภัทรานนท์ในฐานะกรรมาธิการ ขอแสดงความเห็นในหลักการและเหตุผลที่ผมเสนอ ให้ตัดลด งบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหลือเพียง ห้าหมื่น ล้านบาท จากวงเงินที่รัฐบาลเสนอมาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่น สองพัน ล้านบาท ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจะใช้เวลาที่มีค่า ของที่ประชุมแห่งนี้ไม่มาก เพื่อแสดงเหตุผลถึงความจำเป็นต้องปรับลด วงเงินงบประมาณรายจ่ายดังนี้ครับแต่ก่อนที่จะกล่าวถึงเหตุผลในการตัดงบประมาณรายจ่ายที่ว่าเพื่อใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจตามโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่อยู่ในงบประมาณเพิ่มเติมผมมีข้อสังเกตเบื้องต้นเป็นประเด็นสำคัญว่าแท้ที่จริงแล้วเราต้องมองภาพรวมของโครงการดิจิทัลทั้งหมดซึ่งใช้เงินรวมกัน สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทแม้จะมีการลดวงเงินจากเดิม ห้าแสนล้านว่ามีความเชื่อมโยงกับแหล่งที่มาของเงินที่จะใช้ในโครงการนี้ นอกเหนือจากงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมที่เรากำลังพิจารณากันในวาระที่สองและวาระที่สามจะเรียกว่าเป็นการจัดทำ งบประมาณ แบบรวมห่อหรือว่าเป็นแพ็กเกจซึ่งเป็นการใช้เทคนิคในการจัดทำรัฐงบประมาณที่ไม่ตรงไปตรงมาเรื่องนี้ความเหมาะควรผมจะไม่อภิปรายแต่อยากตั้งเป็นข้อสังเกตให้เห็นถึงความผิดปกติในการจัดทำงบประมาณเพื่อดำเนินการโครงการนี้เอาไว้สำหรับที่มาของเงินที่จะใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตมาจากสามแหล่งแหล่งแรกเป็นงบประมาณรายจ่ายปีหกเจ็ดเป็นงบปกติบวกกับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมที่เรากำลังพิจารณากันในขณะนี้ วงเงินรวมกัน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท สอง มาจากงบประมาณปกติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท สาม จากงบประมาณปกติปีหก แปดโดยไม่บอกที่มา อย่างชัดเจนเป็นวงเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาทตรงนี้มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะใช้วิธีให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ทดลองจ่ายไปก่อนตามมาตรา ยี่สิบแปด ของพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐหรืออาจจะออกเป็นงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรืออาจจะจัดสรรวงเงินงบประมาณปีหกปกติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังพิจารณาอยู่ในชั้นกรรมาธิการในขณะนี้ก็ไม่ทราบได้แต่ประเด็นก็คือว่า งบประมาณปีหกแปด ซึ่งต้องใช้เงินประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทจนถึงขณะนี้ทางกระทรวงการคลังก็ยังไม่ส่งรายละเอียดเข้ามาชี้แจงในคณะกรรมาธิการ ของงบประมาณรายจ่ายปีหกแปดทั้งๆที่รับปากว่าจะจัดส่งมาให้ภายในสองสัปดาห์ แต่นี้ก็ล่วงเวลามาเป็นเวลาห้าสัปดาห์แล้ว ผมเข้าใจว่าคงมีปัญหาแต่ผมจะยังไม่พูดตรงนั้นแต่ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่าค่อนข้างจะฉุกละหุกชุลมุนชุลเกสมกับที่รัฐบาลบอกว่ามีความจำเป็นฉุกเฉินเร่งเร่งด่วนเงินที่ใช้ในโครงการนี้ทั้งหมดมียอดรวมกัน สี่แสนห้าหมื่น ล้านเทียบแล้วเท่ากับร้อยละ สองจุดห้า ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ที่ตกประมาณ สิบแปด ล้านล้านบาทในแง่จำนวนต้องถือว่าไม่มากเพียงแต่ว่ามาดำเนินการในช่วงเวลาที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ใช้เงินในการประคับประคองเศรษฐกิจ ไปถึงร้อยละสิบ ของ จี ดี พี ในการต่อสู้ในช่วงวิกฤตสาธารณสุขด้วยการออกพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินรวมกัน หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาทอันที่จริง ช่วงเวลานี้ควรจะเป็นช่วงเวลาของการถอนคันเร่งในส่วนที่รัฐบาลจะอัดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจเป็นช่วงเวลาที่รัฐบาลจะต้องปรับลดไม่ใช่กู้เงินเพิ่มผ่านการขาดดุลอย่างต่อเนื่องพอกพูนจากเดิมที่เคยมีอยู่ จนทำให้ยอดคงค้างหนี้สาธารณะของประเทศเพิ่มขึ้น ในอัตราเร่งที่น่าเป็นห่วงที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านได้ดูแผนประมาณการทางด้านการคลังสามปีข้างหน้าท่านก็จะเห็นว่าตัวเลขอัตราส่วน หนี้สาธารณะเมื่อเทียบกับ จี ดี พี มิได้ลดลงตรงกันข้ามร้อยละประมาณร้อยละหกสิบแปดถึงร้อยละหกสิบเก้าเมื่อเทียบกับ จี ดี พี ซึ่งแน่นอน ไม่เกินเพดานที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังกำหนดไว้ร้อยละเจ็ดสิบแต่ก็ต้องบอกว่าไม่มีแนวโน้มที่ตัวเลขนี้จะลดลงในอนาคตอันใกล้การดำเนินนโยบายการคลังผ่านการทำงบประมาณขาดดุลเรื้อรังและพอกพูนหนี้สาธารณะไปเรื่อยๆแบบนี้อันตรายครับแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการใช้เงินดังกล่าว เป็นการกระตุ้นผ่านการจับจ่ายใช้สอยอุปโภคบริโภคซึ่งมีลักษณะเป็นลักษณะเฉพาะกิจและดำเนินการทางด้าน demand side แทนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการลงทุนและการผลิตซึ่งเป็นการดำเนินการทางด้าน supply side ที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจไทยในอนาคตมากกว่าแม้ว่าเรื่องนี้จะสามารถถกเถียงกันได้ว่าการดำเนินงานทางด้านการดำเนินการนโยบายเศรษฐกิจทางด้าน demand side จะนำมาซึ่งการดำเนินการทางด้าน supply side ในอนาคตได้ก็ตามทีอันนี้ผมอยากตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ด้วยเช่นกันท่านประธานครับแต่ถึงแม้ว่าจะมีการผลักดันโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลจะมีความสลับซับซ้อนเพื่อลดความเสี่ยงทางด้านข้อกฎหมายในทางปฏิบัติอย่างที่ผมได้ลำดับความมาก่อนหน้านี้แต่ผมก็อยากจะชื่นชมรัฐบาลในการตัดสินใจที่ยอมใช้วิธีงบประมาณปกติในการใช้เงินทำโครงการนี้ผ่านงบประมาณปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ทางฝ่ายนิติบัญญัติได้ตรวจสอบเพื่อความรอบคอบโดยไม่ใช้การเงินกึ่งการคลังที่ให้สถาบันการเงินของรัฐดำเนินการจ่ายเงินไปแทนก่อนและไม่ใช่เป็นการออกพระราชกำหนดกู้ยืมเงินมาใช้ในโครงการนี้แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าการผ่านให้ความเห็นชอบงบประมาณที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้จะไม่มีความเสี่ยงทางด้านการเงินการคลังในอนาคต ท่านประธานครับ ผมขอรบกวนเวลาที่ประชุมอีกเล็กน้อยนะครับผมอยากจะพูดถึงประเด็นการเมืองที่เกี่ยวข้องกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตโดยขอตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ดังนี้ หนึ่ง โครงการนี้เนื่องจากเป็นเรือธงของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลในการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการบริหารจัดการ ที่ดำเนินไปในลักษณะที่ นำเป้าหมายมาสร้างความชอบธรรม ในวิธีการที่จะนำไปสู่เป้าหมายนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากประเด็นที่สองจะมากหรือน้อยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่เป็นนโยบายในการหาเสียง ก่อนการเลือกตั้งที่สร้างภาระทางการคลังในอนาคตและอาจจะเป็นตัวอย่างให้รัฐบาลในอนาคตใช้นโยบายการคลังแบบสุ่มเสี่ยงเช่นนี้อันที่จริงยังมีประเด็นมากกว่านี้ แต่ผมอยากจะขอสรุปสั้นๆเพียงแค่ว่าด้วยเหตุนี้เพื่อให้การดำเนินงานนโยบายดำเนินตามนโยบายด้วยโครงการดิจิทัลวอลเล็ตดังกล่าว ลดความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตการคลังในอนาคตผมจึงเสนอให้ลดวงเงินในงบประมาณรายจ่ายประจำเพิ่มเติมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากเดิม หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้าน เหลือเพียง ห้าหมื่น ล้าน และลดการขาดดุลจากเดิม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเหลือเพียง สี่หมื่น ล้านบาทการลดวงเงินและลดการขาดดุลดังกล่าวผมเชื่อว่ามีความเหมาะสมสอดคล้องกับภาระทางการคลังที่ตึงตัวอยู่ในขณะนี้แม้การเสนอขอลดปรับลดวงเงินดังกล่าวอาจจะไม่มากพอจะทำให้ภาระทางการคลังลดลงอยู่ในระดับที่เหมาะสมก็ตามทีผมจึงหวังว่าท่านสมาชิก จะได้พิจารณาเรื่องการให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมฉบับนี้ ด้วยความรอบคอบ ใช้สติปัญญาเต็มพิกัด โดยคำนึงถึง ประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญ